็ดีใจมากๆนะมางานเปิดตัวของตัวเองแป้งทับย qu ูสตาซิเนเจอร์ค่ะก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบไปลองใช้กันดีวยชื่นชอบเข้มหรือเปล่าชื่นชอบแป้งทับด้วยโจ๊กเข้มด้วยก็ได้หนำเข้มที่ปากพรีเซนเตอร์สวยไหมสวยครับเป็นเจ้าของด้วยเหรอเป็นเจ้าของได้ไหมหรือว่าเป็นอย่าคอยแอบเรียนเหรอสวยสองอันนี้เราก็มาแบบรอเซอร์ไพรส์การเมื่อกี้ใช่ไหมจ่ายการที่มากสำหรับพวกเราจริงๆก็ ทุกๆเขาเรียกว่าทุกๆงานแหละครับถ้าเกิดว่า <ๆ S 1> มีมีสิ่งที่เราสามารถแสดงความยินดีหรือว่าสามารถซัพพอร์ตกันได้เราก็ <ๆ S 1> ไปเกือบจะทุกๆที่ไม่ใช่แค่โมคาทุกๆคนที่อยู่ในกลุ่มของเราน้องนิลินหรือว่าพี่ๆทุกคนที่อยู่ในกลุ่มของเราถ้าเกิดว่ามีมีงานอะไรที่มันสำคัญเราก็จะไปให้กำลังใจก <loh> ันครับร้องเพลงบอกความในใจไม่หวานมากหรออยากบอกว่าหนูว่าเพลงมันน่ารักดีค่ะก็เลยแบบเอ้ยเชื่อมร้องกันไหมมันดู เสียงโขนเรไปกันได้อะไรอย่างเงี้ยบอเพราเราเป็นคนเลือกเพลงใช่เเพลงมันพอเ,<ร> <c oughs> เ,เพลงมันพอ<ร> <c oughs> ดีหนูก็เลยแบบเฮ้ยลองลองการดนตรีคือด้วยช่วงแรกๆมุกบอกว่ามุกร้องเพลงเดิมมามาหลายปีแล้วก็เลยรู้สึกว่าอยากจะลองแบบเปลี่ยนเพลงดูไหมเราลองหาเพลงมามาร้องกันไหมอะไรอย่าง snug. เงี้ยเวลาออกงานคู่เพราะช่วงช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของกีเวนตะเราก็จะมีงานคู่กันเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยลองเลือกเพลงมา แล้วโมก็รู้สึกว่าเพลงนี้ความหมายมันดีนะอยากอยากให้มาร้องด้วยกันอะไรเงี้ย<ม><ม>ก็เลยก็เลยได้หยิบเพลงนี้มามาร้องอทุกทีก็โดนชมเยอะตลอดเวลาเลยครับทุกสามไมเจอโดนชมตลอดครับชมทุกทีอะไรเงี้ยชมเข้มมากชมเข้มครับถือเข้มใช่คลำตานงจริงไหมคะวันนี้ใช่คือลำตางจริงไหมตาานน ตําหนเลยเหรอตอนนี้ถ่ายไปนานไงก็คือแบบว่าจริงๆนนเรๆือบ้านเราเนี่ยเรือบ้านคู่ก็ไปให้กาลังใจกันมาโดยตลอดอยู่แล้วครับไม่ว่าจะที่ไหนเราก็ยังคงเป็นคู่ชินเป็นคู่ที่ทุกคนชื่นชอบแล้วก็เวลามันมีโมเมนต,ต์ต่างๆเขาก็เอาลงโซเชียลต่างๆแล้วก็เข้าไปดูก็สนุกดีครับใช่<ด>ทุกคนก็ยังรักเลยแล้วยังคงยังแบบคอยซัพพอร์ตเรายังคอยติดตามเราไปทุกที่ไม่ว่าจะอะไรก็ตามเวลาเราทั้งสองคนมีงานเราก็ซัพพอร์ตซึ่งกันและกันตลอด ็ดีใจที่ตันแต่ทุกคนก็ยังแบบรักเราทั้งสองคนนอย่างแนนี้เราขี่นแบบว่าจะติกัน้ไหมต้องถามเขาด้วรว่าโดนโดนที mm ่ครัตอบเขาแบบหมาสมกันแล้อนูว่าเราเป็นแบบนี้ม uh> ันก็ก็แฮปปี้กลับมารอบนี_<_้คิเค้นเขาดูมุมากขึ_<_<__<__<_้นมา เขาดูแบบก้าปล่อยกล้าเล่นกล้าหยอกมันด e: ้วยมันด้วยความสนิทแหละครับด้วยความสนิทแหละเพราะว่าหลังๆเราก็ค่อนข้างได้เจอกันบ่อยกินข้าวกันบ่อยแล้วก็มีมีกิจกรรมให้ให้กันและกันบ่อยครับในในช่วงหลังๆเราก็ค่อนข้างได้ได้เจอกันบ่อยมันก็เลยเวลาพูดคือก่อนหน้านี้มันก e: ็จะมีความเกรงไม่ร okay. ู้ไม่รู้ว่าจะต้องเล่นแบบไหนต้องต้องแบบว่าต้องถ่ายทอดความรู้สึกยังไงอะไรครับพอหลังๆเราได้เจอกันมากขึ้นเราก็กล้าที่จะเล่นครับ ละลายพฤติกรรมละลายพฤติกรรมตั้งแต่ซื้อหนูให้ผมเลี้ยงผมก็รู้สึกว่าเออคงไม่มีกำแพงอะไรที่เราจะคุยกันไม่ได้แล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยหนูเลี้ยังอยู่ตัวใหญ่มากตัวเท่าหัวไม้เลยตอนนี้ซื้้อมาแค่นีตอนนี้อ้วนหรืออ้วนมากอ่ะคือไม่รู้ให้อะไรกินเข้าไปหนูยังเลี้ยงได้ไม่ก้ัวขนาดนี้ถ้าแม่ครับแม่ขุนได้อะไรอร่อยอร่อยมาแม่ก็จะแบ่งแบ่งน้องกินนิดนิดหน่อยๆอะไรอย่าเงี้ยครับแต่ตอนนี้น้องก็ดีแล้ว แต่กินโชคความโชคดีของเขาคือเขากินแล้วเขาวิ่งตอนกลางคืนอะไรเงี้ยครับแรกๆก็จะก็จะตกใจหน่อยหลังๆก็เริ่มชินแล้วครับพอมานอนด้วยก็จะเออคุ้นชินมากขึ้นในการวิ่งของเขาก็วิ่งตอนกลางคืนกลางวันเขาก็นอนช่วงยิ่งช่วงนี้เขาจะจะขี้อ้อนหน่อยจะขี้อ้อนคุณแม่โดยปกติผมจับมาลูเขาจะเดินวิ่งออกอะไรเงี้ยเขาไม่ชอบที่แคบแต่ทุกวันนี้ก็จะอ้อนแม่ก็จะนอนในมือแม่อะไรเงี้ยตอนเลี้ยง แรกๆผมจะเอาไปคืนทุกวันเนี่ยใช่บอกว่าแบบมุกม่ไหวแล้วมันวิ่งมันวิ่งไม่หยุดเลยแล้วก็เอออดทนไปอดทนไปเลี้ยงไปเพราะว่าเรารู้สึกว่าหนูมันเป็นสิ่งมีชีวิตเล็กๆที่เลี้ยงง่ายแล้วเขาสามารถแบบดูแลเทคแคร์ได้ถ้าเขาเพย์อ่ะเขาเป็นคนแบบติดแตกนิดนึงก็เลยแบบว่าช่วยเลี้ยงหน่อยจะได้แบบเป็นคนอารมณ์ดีมากขึ้นอะไรอย่างงี้แรกๆส่งหลังๆไม่สง่งละ ไม่<ช>ค่อยได้อยู่บ,บ,บ้านแม่ก็ต้องหอบลูกหอบเต้าไปนู่นแหละไปต่างจังหวัดไปหาอะไรเงรี้ยเพราะช่วงหลังๆผมถ่ายละครค่อนข้างเยอะทํางานเยอะออกต่างจังหวัดบางทีออกออกจาก,กบ,บ้านเป็นเดือนไม่คอยไปเยี่ยมแบบตามกองตามอะไรอะไรอาเงี้ยตัวเดียวพอเหรอยากมีอูสักตัวไหมจริงๆคิดอยากจะอัพเลเวลแล้วครับอยากจะไปเลี้ยงน้องหมาและน้องหมาน้องแมวก็คิดคิดอยู่บอกสื่อพันพันบอกสื่อพันบอกผ่านสื่อบอกสื่อบอกผ่านสื่อให ขอแม่ครับเพราะว่าแม่ทุกวันนี้แม่ก็หลงพอได้เลี้ยงเขาจริงๆก็หลงก็พอได้รู้นิสัยรู้นนสัยนั่นอะไรเงี้ยก็คงต้องมาถามขอคำปรึกษาจากมุขมนตร์เติมแหละครับถ้าเกิดจะเลี้ยงจริงๆในอยุเที่าไรแล้วขอถามโมเมนต์ที่ไปเชียร์น้องนี่เล่นหน่อยหลานที่มิตรก็ไปได้ไหมในวันนั้นน้องคือดิวกับผมมาตั้งนานแล้วครับน้องบอกว่าถ้าคือมันเป็น<ม>เหมือน <ผม S 2> แบบเป็นโปรเจกต ของเขาเองในการเรียนของเขาเขาก็จะมีโปรเจกต์ในรุ่นปีไหนปีน่ใช่ใช่เพราะว่าพี่ไปดูหนูนะต้องไปไปหาหนูนะอะไรเงี้ยเก็รับปากว่าจะไปแล้วผมก็เคลียร์งานทุกอย่างแล้วก็ไปหาแล้วไปดูน้องซึ่งน้องทำออกมาได้ดีมากทาออกมาได้คือจุดโฟกัสผมอยู่แค่น้องอ่ะคือน้องน้องทำออกมาได้ดีมากๆครับเป็นพิเศษดีมากเลยตลอดจริงๆมัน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 ค่อนข้างที่หลายกิจกรรมที่เราได้ได้เจอกันพอมารักแล้วอ่ะเรา ไม่ว่าจะโมเมนต์ไหนโมเมนต์ความสุขโมเมนต์ที่ต้องมีความคุกอะไรอย่างเงี้ยเราเราก็อยู่มักจะอยู่ในช่วงเวลานังอยู่เสมอเสมอจะไม่ไม่ไม่ทอดทิ้งเราก็อยู่ด้วยกันดูแลกันแบบนี้ดีครับแม่หญงก็กำลังใจดีเนาะกำลังใจดีจดครับยิ่งทุกวันนี้ยิ่งแบบมีออร่านะหลังๆมีออร่านะมีความรักหรือเปล่ายังไม่รู้เลยตอนนี้น หลังเขาสวยนะเขาบอกว่าด <fits you? S 2> ูแลตัวเองราศีเวลาแบบออกงานเงี้ยสวยนะหรือว่าเขามีคู่จิ้นเหรอหรือว่ามีคู่จริงของเขาไม่รู้หลังจากนั้นผมเพิ่งได้เจอเขาวันที่ไปดูน้องแหละครับทำไมช่วงหลังๆแม่ดูแบบสวยดูมีออร่าดูมีน้ำมีนวลอะไรเงี้ยเขาก็เขาก็ยิ้มยิ้มเขินเขินของเขาแต่ไม่รู้ว่าเป็นยังไง ต้องสแกนครับต้องสแกนต้องสแกนหน่อยยังไงโดนแม่สแกนแล้วขอสแกนกลับหลังๆเป็นของพวกผมแล้ว <c oughs> หลังๆเป็นของพวกผมแล้วครับต้องแบบไหนจริงๆไม่แค่รักแค่รักแม่แหละครับแค่จริงใจดูแลแม่ได้ในช่วงที่แม่เหนื่อยอะไรเงี้ยในช่วงที่แม่ต้องการอ้อมกอดใครสักคนหรือว่ากําลังใจจากใครสักคนแค่แค่นั้นก็ดีแล้ะไม่ว่าจะไม่ว่าจะใครที่เข้ามาแล้วแต่แต่เขาบอกว่ามีมีคนมาฉีดแม่เยอะนี่นใช่ไหมมีมุกน่าจะมุกน่าจะรู้เยอะ พัดจริงๆไม่พูดอะไรแล้วรู้เรื่งแม่แล้วเครียดดูไปนิดนึงไหมหนูไม่ได้ถายแบบมุกการได้เกมงแล้วมุกการเป็นไงบ้างขย้อนนิดนึงเมุกการเหรอคะมุกการหลงใจว่าตาก็ตื่นเต้นค่ะแล้วก็เขินๆด้วยเพราะว่ามันแบบค่อนข้าง เป็นแนวที่ไม่เคยได้ถ่ายเท่าไหร่แล้วก็ถ่ายกับเทมด้วยเออเราเห็นของกันแล้วกันได้ปะถึงก็ซิกแพคซิกแพคแพใช่ซิกแพคเห็นอยู่แล้วค่ะเป็นเรื่องปกติไม่ไม่ได้เขินอะไรแต่ว่าเวลาถ่ายมันค่อนข้างแบบมันใกล้ชิดก็เลยจะเขินเๆบมากยังมีอีกเยอะครับยังมีอีกเยอะรอดูของมุกนี่แซบเลยผมบอกเลยแซบแซบเลยไม่ไม่ไยังมีแซบที่ นหนูยังไม่เห็นาพานนั้นเลยตอนนี้ร,รอลอยกระทงนะนเททนอเราจะเอาทุกเทศกาลเลย